ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ นางวิไลวรรณ สุวรรณรักษ์ความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา ขอทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ
บริการ e-service และก็มีศูนย์ช่วยเหลือสังคมฮอตไลน์พิการ 39 ราย ผู้สูงอายุ 78 ราย รวมข้อมูลจากฐานข้อมูล GPMap ทำ
ต่างๆเมื่อเช้านี้ก็เป็นอีกสังคมหนึ่ง ที่ ใหม่มันเป็นเรื่องแปลกเลยนะครับ <coughs> ผมยังจำได้ว่าเมื่อตอนที่ราคายางตกต่ำ อย่างรุนแรง ผมเป็นกรรมการมหาวิทยาลัยอยู่ ท่านก็ประสานผม ขอใช้ชื่อนายชวน หลีกภัยเหลื่อมล้ำแตกต่างในเรื่องของธานี มีผู้ปกครองเขียนจดหมายมา
ขอเชิญชวนทุกท่านปรบมือดังๆให้กับศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุขเทศบาลตำบลสำนักขามจังหวัดสงขลา
นึกว่าออกมาจากสวนยาง ของเราราชการถ้าเราไม่ทำให้นะเราไม่รู้สึกตัวหรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ในที่สุดแล้วผลองค์กรอยู่รอด ก็ยินดีด้วยได้ไอเจียได้
ได้ 96.43 ครับ
96 นะครับ ปีหน้า 99
สี่ค่ะ
ครับ1 2 3ครับ ครับผม
ว่าลงทะเบียนไปถึงหมายเลขไหนแล้วนะครับ
เราได้รับเกียรติจากท่านชวน หลีกภัยค่ะ ท่านประธานรัฐสภาและ จังหวัดสงขลารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
จึงมีความสำคัญเร่งด่วน ในโอกาสนี้จังหวัดสงขลาก็กราบขอบพระคุณ ท่านประธานครับในนามของพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่าน ขอบคุณครับ
ที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ในวาระนี้นะครับ ซึ่งเป็นวาระที่มีพิธีมอบเงินช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาทางสังคม คือผลกระทบจากกรณี โรคระบาดติดเชื้อโควิด -19 อย่างที่เรา
เทศบาลตำบลสำนักขามถ้าเกิดพี่น้อง
ท่านก็คิดว่าให้มันลอยขึ้นมาสัก28-29 บาท แต่ปรากฏว่าผมปล่อยให้มันลอยตัว
ลำดับถัดไปมอบได้เลยค่ะ นะคะ อย่างเป็นกันเองนะคะสร้างความทรงจำที่ดีแล้วก็สร้างความประทับ